อวกาศและดวงดาวอาจเป็นดินแดนลี้ลับสำหรับคนส่วนใหญ่ ขณะที่จักรวาลแห่งข้อมูลข่าวสารเปิดโอกาสให้มีเรื่องราวจำนวนมากท่วมท้น จนบ่อยครั้งก็ยากจะแยกว่าเรื่องใดคือข้อเท็จจริง เรื่องใดคือความคิดเห็น และผู้เชี่ยวชาญเรื่องดาราศาสตร์มีเทคนิคแยกแยะอย่างไร พบกับชัวร์ก่อนแชร์ EXPERT Tips เรียนรู้เท่าทันผ่านเคล็ดลับจับเท็จของผู้เชี่ยวชาญ ผมจึงเดินทางไปที่สมาคมดาราศาสตร์ไทย และเราจะไปฟังเคล็ดลับด้วยกัน
ประพีร์ วิราพรนะคะ ก็สนใจดาราศาสตร์มาตั้งแต่เรียนจบ สนใจมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปี เริ่มอ่าน เริ่มรู้ เริ่มเรียนด้วยตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็มาเข้ากับสมาคมดาราศาสตร์ไทย ก็เป็นอดีตนายกสมาคมหลายสมัย แต่ปัจจุบันคือเป็นเลขาธิการสมาคมดาราศาสตร์ไทยค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ก็ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วค่ะ
อาจารย์ประพีเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านแรกที่ร่วมตรวจสอบข้อมูลในชัวร์ก่อนแชร์ตอนแรกที่ออกอากาศเมื่อเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการหักล้างข้อมูลลวงวนซ้ำที่หลายคนคงคุ้นหู เตือนให้คืนนี้ปิดมือถือเพราะจะมีรังสีคอสมิกเข้ามาทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เมื่อ แปด ปีที่แล้วรายการชัวร์ก่อนแชร์นะฮะมาสัมภาษณ์เราก็ดีใจเราก็ให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ไป
ข้อมูลนี้แพร่ระบาดในต่างประเทศมาก่อนหลายปีก่อนจะเข้ามาเป็นภาษาไทยและยังคงแชร์วนอยู่ในโลกโซเชียลถึงทุกวันนี้
แต่ผลสุดท้ายก็ยังมาเป็นข่าวลืออีก แสดงว่าเราจะต้องบอกวิธีค้นคว้าหาความรู้ได้
ไม่แตกต่างจากอีกหลายเรื่องทางดาราศาสตร์ที่หากมีการแชร์ลือวนไปแล้วก็มักจะวนซ้ำอยู่เนืองๆ
อ๋อ มัน มันเป็นมาตั้งแต่ยุคสมัยนานแล้วตั้งแต่กาลิเลโอ ตั้งแต่โคเปอร์นิคัส มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นคว้ามันต่อไป บางทีความเชื่อนั้นน่ะ มันก็ถูกมั่งผิดมั่ง บางทีมันก็ยังไม่ได้ข้อยุติ แต่มันก็เป็นความเชื่อไปแล้ว
ต่อไปนี้คือ ห้า เคล็ดลับจับเท็จของอาจารย์ประพีร์ วิราพร เลขาธิการสมาคมดาราศาสตร์ไทย หนึ่ง มองหาคำสำคัญ
สำคัญคือมันต้องมีหลักของการคิดข้อมูลหรือความรู้ที่เป็นพื้นฐานน่ะ มันต้องแน่นพอที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่หรือเป็นข่าวปลอมเมื่อก่อนนี้เราใช้ตำราเรียนต่อมาเราใช้จากอินเทอร์เน็ต วิธีการก็คือเราจะต้องมานั่งดูว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น คืนนี้จะต้องปิดมือถือเพราะมีรังสีคอสมิกจากดาวเคราะห์หรือจากดาวอังคารแผ่รังสีมาทำให้มือถือเสียหาย หมู่ตรงนี้ปั๊บเราต้องมาหาคำสำคัญละคำสำคัญอันที่หนึ่งรังสีคอสมิกคำสำคัญอันที่สองดาวเคราะห์หรือดาวอังคารเมื่อเราเข้าไปค้นในอินเทอร์เน็ตปั๊บก็จะได้ความรู้ออกมาว่าไอ้ดาวเคราะห์เนี่ยมันไม่สามารถผลิตรังสีคอสมิกได้เราเราก็รู้แล้วว่าไอ้ข่าวนี้มันไม่ใช่
สอง เลือกแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
ต้องดูว่าไอ้แหล่งที่มาของความรู้เนี่ยอย่างเว็บไซต์เนี่ยมันน่าเชื่อถือได้ไหมก็มีองค์กรที่เราสามารถที่จะอ้างอิงได้ประเทศไทยก็มีเว็บไซต์หรือ Facebook ของสมาคมดาราศาสตร์ไทยหรือของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ส สาม ค้นคว้าจากหลากหลายแหล่ง
ตอนแรกเลยเราคิดอะไรไม่ออกเราก็ค้นที่ Google เลยใช่ปะคะพอ Google เสร็จโอ้โหมาเป็นแผงเลยเยอะแยะไปหมดคนนั้นให้ความรู้คนนี้ให้ความรู้เยอะแยะ
สี่ หากเป็นข่าวต้องตามหาต้นฉบับ
เราก็ต้องไปค้นเลยข่าวมาจากไหน บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ก็คือสำนักข่าวแต่เขาก็ไปเอามาจากของ NASA ของ เจ พี แอล ของอะไรเราก็ต้องไปค้นจากแหล่งด้านอวกาศหรือด้านดาราศาสตร์ที่เป็นของประเทศนั้นๆด้วยซึ่งส่วนมากก็เป็นภาคภาษาอังกฤษเราก็จะอ่านแล้วเราก็จะเข้าใจมันก็จะได้แหล่งความรู้ที่เป็นปฐมภูมิค่ะ
และ ห้า ตระหนักว่าความรู้วิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงได้
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยเพราะมันไม่มีทางหยุดหรอกค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ว่าศาสตร์สาขาไหนก็ตามมันมีความรู้ที่มันใหม่อยู่เสมอแต่สำคัญที่สุดข้อมูลพื้นฐานต้องแน่นเพราะถ้าไม่แน่นแล้วไปอ่านต่อไอ้ที่มันเวลามีขยายหรือเขามีงานวิจัยนะเราจะอ่านไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายผมไม่ลืมที่จะถามเรื่องที่หลายคนก็อยากจะหาข้อสรุป มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหมครับ
อันนี้ยังไม่อยากลงความเห็นเพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันมีบางคนบอกว่าไม่มีต้องพิสูจน์ไปอีกยาวไกลไอ้ ยู เอฟ โอ อะไรที่พูดกันไปหมดเนี่ยนะฮะคงจะต้องค้นคว้ากันต่อไปต้องตอบตรงๆว่ามีจริงไหมยังตอบไม่ได้จะไม่ฟันธงเพราะข้อมูลมันยังต้องค้นไปอีกยาวไกลอ่ะ
ใช้การตั้งคำถามกับทักษะการค้นคว้าช่วยตามหาข้อเท็จจริงให้พบได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหาศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์